ในขณะเดียวกันเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามเพราะเป็นนโยบายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่จังหวัดนครปฐมคดีกำนันนกทำให้กระทรวงมหาดไทยก็ต้องเร่งนะครับกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลโดยเฉพาะที่อยู่ในคราบนักการเมืองท้องถิ่นหรือนักการเมืองในท้องที่อย่างกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านคนที่รับผิดชอบหน้าที่หลักในเรื่องนี้คือคุณชาดาไทยเศรษฐ์นักข่าวก็ถามบัญชีท่านจะเสร็จเมื่อไหร่
อ๋อนั่นน่ะสิ
ผู้มีอิทธิพลจะเสร็จเมื่อไหร่
ค่ะ
ล่าสุดเสร็จแล้วนะนี่ได้ตัวเลขมา600ถึง700รายชื่อครับ
ผู้มีอิทธิพลแล้วอย่าลืมนะคุณชาดาย้ำว่าเขาจะรวบรวมผู้มีอิทธิพลทางด้านความคิดด้วยเพราะเหมือนชักจูงแล้วก็ชี้นำคนอื่นได้
แต่เขาบอกว่ากลุ่มสีแดงเนี่ยไม่ถึง100ราย
อ่ะ เหรอคะ
แสดงว่าต่อแต่ละจังหวัดเนี่ยมีแค่รายเดียวนะ
หืม
เอาถ้าตีกลมๆเลย 77จังหวัดถ้าบอกไม่ถึง100รายแสดงแต่ละจังหวัดอาจจะมีแค่คนเดียวนะ
ค่ะ อ่า
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อย่างอุทัยไม่น่าจะมีแล้วเพราะถูกตรวจสอบแล้ว
ไม่ตรวจสอบแล้ว
<laughs> ค่ะ
ก็คือหลายคนก็บอกว่า600ถึง700โอเคก็เป็นบัญชีที่ชัดเจนนะครับแล้วก็บอกว่าที่มันมีลักษณะ600ถึง700คนแล้วกลุ่มสีแดงเหลือแค่100คนเนี่ยเนื่องจากบางส่วนล้มหายตายจากไปเยอะก็อาจจะเสียชีวิตเป็นต้นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ <laughs> ท่านบอกว่าส่วนใหญ่เป็นแค่ฟรีแลนซ์ ไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลประจำ
รับเป็นจ็อบๆแล้วแต่งานเหรอคะ
<laughs> รับเป็นจ็อบๆครับ
งานแบบไหนพี่ชาดาต้องเอาให้ชัดนะรับเป็นจ็อบช่วงไหนจ็อบช่วงยิ่งใกล้เลือกตั้งหรือเปล่า
แล้วเป็นฟรีแลนซ์นี่ได้ประกันสังคมไหม
ไม่นับไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเป็นการแสดงตัวเกินไป
<laughs> ไม่นับนะ อันนี้คือ เรียกว่าเป็นมาเฟียฟรีแลนซ์นะฮะแต่ทั้งหมดนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เดี๋ยวขอรอข้อมูลจากฝ่ายตำรวจและฝ่ายความมั่นคงอีกครั้งว่าตรงกันไหมอีกทั้งส่วนตัวก็ยังไม่เห็นรายชื่อกลุ่มคนเหล่านี้เพราะยังอยู่ในชั้นความลับทางราชการยืนยันว่าไม่มีการเลือกปฏิบัติหรือว่ากลั่นแกล้งว่าเป็นคนของฝ่ายตรงข้ามไหมเพราะเมื่อขึ้นบัญชีเสร็จแล้วจะยังไม่ทราบว่ามีใครจากนั้นเดี๋ยวมีคณะกรรมการมาพิจารณาร่วมกันก่อนดังนั้นจะมาชี้ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่คนเดียวเนี่ยไม่ได้ซึ่งการพิจารณาว่าใครคือผู้มีอิทธิพลก็อย่างที่ท่านบอกครับ16ฐานความผิดฮะว่าเข้าข่ายมากน้อยแค่ไหนจัดอยู่ในกลุ่มสีอะไร
โอ้
เดี๋ยวบอกว่า3ตุลาคมนี้จะนำเข้าที่ประชุมกรรมการชุดใหญ่ด้วย คุณชายายังบอกต่อว่าหลังจากนี้จะเดินสายพบปะกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจ ปรับทัศนคติด้วยนะว่าใครเดี๋ยวมีพฤติกรรมจะเข้าข่ายเนี่ย จะได้เตือนตบกันถูกว่าควรจะวางตัวกันอย่างไร ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับว่า ในสส ที่เป็นสสในสภาเนี่ยมีกลุ่มเจ้าพ่อมาเฟียผู้มีอิทธิพลไหมคุณชาดาว่ายังไง
ค่ะค่ะ มีไหมคะ
<laughs> คุณชาดาบอกว่าก็ถ้าไม่มีอิทธิพลจะเป็นผู้แทนได้ยังไงอะถ้าบอกอย่างนี้
อ้าว แต่ท่านอธิบายเพิ่มเติมคุณผู้ชมท่านบอกว่า คำว่าผู้มีอิทธิพลก็มีทั้งด้านดีและก็ด้านไม่ดียกตัวอย่างกรณีการยิงตำรวจที่บ้านกำนันนกก็พบว่าสสบ้านใหญ่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนเหล่านี้อีกทั้งปัจจุบันเป็นยุคดิจิทัลนะคะการไปเลี้ยงลูกน้องและเอามาข่มขู่ประชาชนแบบนั้นมันไม่ได้แล้วและก็ขอให้ผู้มีอิทธิพลลดละเลิกพฤติกรรมดังกล่าวไม่เช่นนั้นจะถูกตรวจสอบภาษีแน่นอนค่ะย้ำนักหนาว่าเราจะไม่ยอมให้เจ้าพ่ออยู่ในคุกแล้วบริวารสร้างอาณาจักรภายในคุกนะคะอย่างผมยกตัวอย่างผมเลยผมในอดีตก็เคยถูกขึ้นบัญชีเป็นผู้มีอิทธิพลผมก็ยอมรับผมเคยโดนกลิ้งมาแล้วเพราะว่าไม่มีใครใหญ่กว่าประตูคุกแต่ผมก็พิสูจน์ตัวเองได้ว่าผมไม่ได้ทำผิดอะไรตอนนี้ผมไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลแล้วครับผมเป็นรัฐมนตรีถ้าจะมีอิทธิพลอยู่บ้างก็เป็นด้านที่ดีทำงานเพื่อสร้างบ้านสร้างเมืองค่ะและก็หวังว่าการปราบปรามผู้มีอิทธิพลสมัยผมที่เป็นรัฐมนตรีอยู่ปัจจุบันผมจะทำให้มันเบาบางลงได้นะคะและก็เป็นการสร้างระบบที่คัดกรองคนดีเข้ามาทำงานคัดคนให้ถูกกับหน้าที่คัดคนไม่ดีออกไปจะเป็นการรักษาระบบที่ยั่งยืนหากผมพ้นจากตำแหน่งไปแล้วระบบก็ยังเดินต่อไปได้เพราะผมมาแล้วผมก็ต้องไปแล้วก็บอกอีกว่าหลังจากดำเนินการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเสร็จแล้วลำดับถัดไปผมจะเป็นการจัดแถวเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ รอเลยนะคะจัดการบัญชีผู้มีอิทธิพลเสร็จแล้วต่อไปผมจะไปจัดแถวเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนพัวพันกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลใครไปรับเงินเส้นทางเงินถึงไปรับสวยที่ไหนเดี๋ยวจัดการให้หมดนะคะต้อง
แต่คำถามที่ประชาชนก็ถามคือได้บัญชีเนี่ยแล้วเดี๋ยวนำไปสู่อะไรใช่ไหมมีเรียงมาแล้ว
ค่ะ
600-700 คนจะนำไปสู่กระบวนการอะไรต่อคือจะเป็นแค่การจัดกลุ่มอย่างเดียวไหมแล้วที่เหลือก็รอดูว่ามีเหตุการณ์เมื่อไหร่ก็เข้าไปดำเนินการถ้าแบบนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมากแต่ถ้ามีการเฝ้าระวังและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบเดิมอันนั้นก็น่าสนใจก็เดี๋ยวรอดูนโยบายนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ค่ะ